สวัสดีครับ มื้อนี้มาดำน้ำยิงปลา กับพี่ๆน้องๆน้าๆนี่แหละ มาเขื่อนน้ำอูนมื้อนี้ มาลองมาเขื่อนน้ำอูนน้ำยังไหลอยู่เบิกทีมงานเนาะ นี่ทีมงาน อาโบ
ลุยครับลุยลุย
โน่
โอ้เทศระบบไหม
เนี่ยน้าๆกำลังเตรียมของกันมาสี่นาย
มัน
มาเทระบบมันหมานมื้อเนี่ย เขื่อนน้ำอูน
น้ำบุรุษเลย
โอ้น้ำขึ้นอยู่ น้ำยังบ่แห้ง
เลยแล้วเขาเจ้า
นี่แหละเขื่อนน้ำอูนมื้อเนี่ย มารอมึงดูเป็นยังไง พูดละ ออกไปกลางพูดละ อีพ่อโตเห็นโตบ่มื้อเนี่ย เอา ติดตามมึงเด้อพี่น้องเอ้ยว่าเห็นโตมื้อเนี่ยสุภาพตามมาเลยครับผม โอ้ยขาดเสียดายขาด เดี๋ยวรอดเหี้ยวนะมันค่านะ โอ้คุณอะมันยิงเอาบัตรสุดท้ายวันนี้ บ้าโทเกือบเนาะเพิ่นเนาะ สอง
ตัวนึงนี่แล้วบักเลียนหนีซ้ำๆนี่แหละ
ประมาณ
นี่จะถาม
<laughs> นี่ครับ นาโบยตัวหนึ่งไปสามกระสูตร
คักๆของเราบุ ไงคัก
ใส่เดี๋ยวนี้มันก็
นี่กับพ่อแพ้กันนี่
โลกว่า กูดักตัวสุดท้ายนะ
ไปเอาใบตัวต้นไทยบ่
มาสุดท้ายอีกมาตัวหนึ่ง บรรยากาศมาฝากคุณนะขับแล้วตัวเองน่ะ จะกลับบ้านฮอดบ้านตอนไหนเด้อ <laughs>